เราก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำ ชิ้นงานทำแบบตั้งใจไม่ได้ทำลวกๆทำไหวเราก็ทำต่อเนื่องอะค่ะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะจากเพจขนมบ้านทองเอกเพจที่ทำขนมไทยด้วยใจรักค่ะ ทำไมถึงชอบทำขนมไทยเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณแม่ค้าขายแล้วก็อยู่ในครัวตั้งแต่เด็กเห็นอะไรต้องทำไปหมดเราไม่รู้ว่าเราไปชอบตอนไหนเลยแต่ว่ามันมีความรู้สึกเข้าครัวก็ทำทำขนมทำอาหารทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติของเราเรามีความรู้สึกว่าการปลูกฝังแบบนี้ ไม่ได้เป็นการยัดเยียดอะค่ะจนกระทั่งเราโตมาเราก็รู้สึกว่าอาหารเป็นชีวิตประจำวันแล้วเราไม่รู้สึกแปลกในการทำอาหารเลยเราเรียนหนังสือเรายังมีความรู้สึกว่าทางเลือกที่เราจะต้องเลือกในการเรียนอะเรายังไม่อยากจะทิ้งอาหารไปเลยอะชอบอาหารแต่เรียนวิทยาศาสตร์มีทางเดียวก็คือวิทยาศาสตร์บัณฑิตเป็นค่ากรรมศาสตร์มันจะมีการปลูกฝังพื้นฐานของขนมมาก่อน กวนคืออะไรคนคืออะไรขยำนวด คลึงคำศัพท์พวกนี้มันจะส่งผลเกี่ยวกับเนื้อของขนมที่มันออกมาทั้งหมด พี่เองเนี่ยได้สามีคนสงขลาแต่อยู่อำเภอหาดใหญ่ตอนนั้นช่วงนั้นพี่ท้องสามีก็ชอบกินขนมทองเอกจะซื้อทองเอกมากลับบ้านมาให้ทุกวันบำรุงคนท้องมันเป็นไข่แดงไอเราก็กินก็ชอบเหมือนกันสุดท้ายลูกคลอดออกมาชื่อทองเอก ทองเอกในสงขลาเนี่ยเป็นขนมของฝากอยู่แล้วเขาจะเน้นความอร่อยสดใหม่ห่อกระดาษแก้วแต่เราอยากทำให้สวยแล้วก็มีคนอยากถือขึ้นเครื่องกลับบ้านเพื่อที่จะทำให้เหมือนอนุรักษ์ขนมไทยอันนี้คือจุดเริ่มต้นของพี่เองเนื้อสัมผัสที่ถูกต้องก็คือข้างนอกผิวแห้งแต่ไม่ได้ตกทรายคำว่าตกทรายเคี้ยวแล้วจะเป็นเกล็ดๆและก็ไม่ตกมันก็คือจับแล้วมีน้ำมันติดเยิ้ม วัตถุดิบขนมทองเอกแน่ๆเลยนะคะไข่ไข่เนี่ย เพจเราจะใช้ไข่ไก่เพราะพี่เคยเอาไข่เป็ดเหมือน โบราณทำพี่ว่ามันมีความคาวกว่าคนที่รับเนื้อสัมผัสหรือกลิ่นขนมเนี่ยพี่ว่าไข่ไก่รับง่ายกว่าแต่สีไข่ไก่ก็จะซีดกว่าไข่เป็ด อันนี้แป้งนะคะเป็นแป้งสาลีอันนี้ส่วนที่ทำเนื้อขนมก่อนจะมาทำนะคะพี่ต้องเอาแป้งสาลีไปอบควันเทียนก่อนหนึ่งคืนเทียนเราใช้ขี้ผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลิ่นก็เป็นกลิ่นที่หอมละมุนแล้วก็ติดแป้งง่าย อีกส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นแป้งนวลเดี๋ยวแป้งนวลเนี่ยเราต้องไปคั่วก่อนให้มีความหอม วิธีดูว่าเขาได้หรือยังเนี่ยนิ้วจับดูถ้าแป้งร้อนอ่ะมันก็สุกแล้วแหละแป้งมันจะมีกลิ่นปรี๊ดๆออกมานิดนึง แล้วก็กะทิส่วนใหญ่จะกะทิสดค่ะปอกแล้วเอาน้ำมะพร้าวล้างแล้วก็ขูดให้เราไม่สดไม่ทำเอากะทิ ใส่น้ำตาลทราย คนให้ละลายก่อนเลยแล้วถึงจะไปตั้งเปิดไฟกลางค่อนข้างอ่อน คนใช้เวลาประมาณสิบนาทีการที่คนแบบเป็นจังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคนเยอะตกทรายคนน้อยที่ก้นมันจะไหม้ช่วงสิบนาทีในการคนเนี่ยเหลือน้ำเชื่อมในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยขนมมันจะเหมือนกันทุกครั้งหลังจากนั้นพี่ก็จะเอามาคนให้คลายตัวแล้วก็ใส่ไข่แดงลงไปทีละใบ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะร่อนแป้งที่เราอบควันเทียนแล้วเนี่ยเอามาใส่แล้วก็ใช้วิธีการตะล่อมเบาๆ แล้วเราก็ขึ้นเตาอีกรอบหนึ่งทีนี้ก็ใช้วิธีการกวนปกติ ค่อยๆกวนเปิดไฟอ่อนๆวนไปทางเดียวกัน วนไปเรื่อยๆจนมันข้นหนืดเรื่อยๆเนื้อสัมผัสไม่ติดนิ้วทีนี้เนี่ย ขนมมันจะร่อนมากองอยู่ก้อนเดียวกัน มันก็คือเสร็จแล้วก็เอามาพักไว้ให้เย็นแล้วก็ขึ้นรูปพี่ก็จะเอาแป้งมือเนี่ยคลุกแป้งนวลนะคะครั้งแรกเลยต้องกลิ้งให้มัน ให้มันเนียนทองเอกเป็นขนมไทยโบราณ มองเห็นความสวยงามพี่ก็เลยเลือกที่จะขึ้นขนมทองเอกของเพจเราเป็นลายไทยโดยไม้สัก แต่รสชาติที่พี่เอามาพยายามปรับเนี่ยพี่ว่ารสชาติข้างในพี่ก็ใกล้เคียงสงขลาแล้วนะข้างนอกผิวพี่ว่าพี่ก็ได้โบราณนะ หน้าตาโบราณแล้วด้วยสั่งแกะพิมพ์สวยๆแล้วก็ติดทองอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามอนุรักษ์ให้มันดีที่สุด เพจเราเนี่ยผิวแห้งข้างในยังชุ่มอยู่แล้วมีความหอมละมุนของควันเทียนที่เราทำเองเหมือนกันเราอะเป็นคนชอบ ลายไทยชอบผ้าไทยคุณแม่เองจบเพาะช่างเขียนลายกนกแล้วเราเองก็เห็นภาพลายไทยเห็นภาพการศิลปะไทยมาตั้งแต่เด็กทำให้เรารู้จักไม้รู้จักการแกะสลักเราก็เลยคิดว่าไม้ลายไทยเนี่ยเป็นไม้ที่เหมาะที่จะขึ้นขนมทองเอกเป็นอะไรที่ควรอนุรักษ์ ขนมไทยเรื่องราวอีกอันนึงคนพูดน้อยคือขนมหันตรา มีความหมายของการจับจองก็ปั้นเม็ดถั่วเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วก็เอานิ้วจิ้มพอจิ้มปุ๊บเนี่ยเหมือนกับจองนะชิ้นนี้ฉันจองมันก็มีรอยบุ๋มเข้าไปเราก็ไปชุบไข่แล้วก็ทำเหมือนเม็ดขนุนแล้วเราก็มาทำตารางไข่เนื้อไข่ที่ใช้เนี่ยเป็นเนื้อเดียวกับฝอยทอง แต่เราไม่ได้ลงในน้ำเชื่อมเราลงในกระทะธรรมดาแผ่นที่ดีที่สุดของตรงนี้นะคะเพราะว่าเส้นตรงมีความนุ่มไม่กระด้าง ความหมายก็คือจองแล้วก็ห่อในกรงทอง ติดทองไว้ แล้วก็เอาไปในงานมงคล เราอยากให้หันตราเป็นขนมที่ใช้ในวันแห่งความรัก ขนาดเราเป็นคนทำขนมเนาะ เราเดินผ่านเรายังซื้อกินเลยอะเราเราสนับสนุนด้วยนะบางทีอะซื้อขนมตาลซื้อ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 เพราะเราชอบขนมไทย การที่เราได้เปิดใจรับอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยเทคนิคต่างๆ มันก็กลับสู่เราเหมือนกัน ไทยโบราณขนมหวานหวานเจี๊ยบ การที่มีน้ำตาลเยอะข้อดีคือถนอมอาหาร เก็บได้นาน บางครั้งเราถามนะคะ เราทำทองหยิบขึ้นมา ชอบหวานไหมคะ ชอบหวานอยากให้มีเกล็ดน้ำตาล อ่า รู้แล้วคนนี้ชอบหวานจริง เราก็จะ ไม่ล้างน้ำเชื่อมใสที่เพจเราเนี่ย ถ้าคนที่ไม่ชอบทานหวานมักจะชอบ เพราะเราก็ไม่ชอบทานหวาน ก็เลยใช้น้ำเชื่อมใสดึงน้ำเชื่อมข้นออก เพื่อที่จะให้เป็นเนื้อทองหยิบที่ทานแล้วหวานน้อย สำหรับคนทำขนมไทยถ้าใจรักนะคะ จริงๆแล้วเอามาจากข้างในก่อน หนึ่งต้องอดทน สองต้องมีสมาธิจริงๆทำจดจ่อกับงานนั้นจริงๆ เพราะมันงานประดิษฐ์ประดอย งานพิถีพิถันพอสมควรนะคะ ขนมไทยเองเนี่ยมันเป็นขนมที่เหมือนปลอดสารมากกว่าอย่างอื่น เราก็อยากให้ทุกๆคนหรือว่าเด็กรุ่นใหม่ลองเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ลองชิมขนมไทย เพจเราเองเราตั้งใจที่จะอนุรักษ์ขนมไทยไว้ให้ยั่งยืน คนที่มากินของเราเราก็จะพยายามใส่เรื่องราวไปให้ อันนี้คือที่เราอยากจะช่วยทางด้านการอนุรักษ์ขนมไทยให้โด่งดังมากขึ้นนะคะ